สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับสำหรับท่านที่ตามหาอเมริกันพันธุ์แท้เลือดร้อย ราคาไม่แรงเน้นนะครับ วันนี้เป็นราคาถูกมากๆนะครับ เชื่อได้ว่าพันธุ์แท้เลือดร้อย ราคาลูกผสม ราคาวัวเอฟ อยู่ที่นี่แล้วครับผมนะฮะ <coughs> วันนี้เป็นราคาเหมานะฮะเป็นราคาเหมา อ่าแล้วก็มีพ่อพันธุ์ราคาแยก อยู่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวต้นคลิปเนี่ย เป็นราคาเหมาก่อนนะครับ ทั้งหมดเป็นเพศเมียสามตัวนะฮะท้องหนึ่งตัวแล้วก็วัวสาวสองตัวพี่น้องครับ พิกัดวัวอยู่ที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะฮะ พิกัดอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้มีทั้งหมดสามตัวเป็นพันธุ์แท้มีใบเพชรทุกตัวนะครับ นะฮะมีใบเพชรทุกตัวนะครับ รับประกันว่าพันธุ์แท้แน่นอนพี่น้องครับ แล้วก็ราคาที่จะเปิดเหมาในวันนี้เนี่ย ผมเชื่อเหลือเกินว่า พี่น้องที่กำลังตามหาพันธุ์แท้เพื่อที่จะไปพัฒนาไปต่อยอดต่อเนี่ย ผมว่าราคานี้เนี่ย พอซื้อได้เลยนะฮะพอซื้อได้เลยนะครับ เอาละครับพี่น้องครับ ผมจะเริ่มจากตัวแรกเลยนะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็น เอฟ ซี ส่งมาให้พูดจาภาษาวัว วันนี้นั่งตัดต่ออยู่ที่บ้านนะครับ พากย์เสียงสดๆกันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับตัวที่หนึ่งครับผม Miss ที เค เก้าสิบเก้า นะฮะ ที เค เก้าเก้า แล้วก็ศูนย์สามนะครับ วงเล็บว่า ดี เอ็น เอ นะครับตัวนี้เกิดพศ สองพันยี่สิบ นะฮะวันที่ สิบแปด เดือนสิบ นะครับวันที่ สิบแปด เดือนสิบ สองพันยี่สิบ คือปีเกิดนะครับส่วนสูง ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ บวกลบพี่น้องครับนะฮะพ่อของเขาคือสติงเลสองศูนย์หนึ่งพี่น้องครับ จุดเด่นเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของเม็ดสีแล้วฮะตัวนี้นะครับแดงเข้ม แดง ลึกนะฮะ ดูครับผมโบ๊ทครบเครื่องครับ สถานะฮะ สถานะคือท้องนะครับท้อง เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วพี่น้องครับนะท้องกับ ชาก้าซูลูพี่น้องครับนะชาก้าซูลูก็เป็นอเมริกันบราห์มันพันธุ์แท้รุ่นใหม่นะฮะตัวเนี่ย สูงใหญ่เลยทีเดียวนะครับกำหนดคลอดวันที่สี่ เดือนสิบสอง สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม เอาละครับ ตัวถัดมาฮะ เดี๋ยวฟังราคาเหมาท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ฟังราคาเหมาช่วงที่ผมแนะนำวัวเสร็จแล้วนะฮะ รอไม่นานครับ แป๊บเดียวนะฮะ คลิปนี้เป็นการตัดต่อจาก เอฟ ซี นะครับ มิสบวก เค บวก สามสาม ครับผม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือน เจ็ด สองพันยี่สิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบ บวกลบนะฮะ พ่อคือ บี แอล ศูนย์ห้า ตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับ เกิดเมื่อปี สองสาม นะฮะ ถ้านับอายุก็ปีกว่าๆปีนิดๆเองนะครับนะฮะ ปีสามเดือนประมาณนั้นนะครับ ดูฮะ ตัวนี้น่าในเรื่องของความสวยความ smooth นะครับ ดูฮะ รูปร่างรูปทรงก็ดูครับผม โอ้โห ตัวนี้ใช้ได้เลยนะฮะ ดูนะครับ นี่คือหนึ่งในสามตัวที่จะเปิดเหมาในวันนี้ครับ สวยมากครับตัวนี้โบ๊ทครบเครื่องด้วยนะครับ ดูฮะ เนี่ยแหละครับ เอาละครับ มาดูตัวสุดท้ายแล้วก็บอกราคาเลยนะฮะ ตัวนี้ตำหนิมีก็คือหางขาดนะครับ เหยียบหางกันขาดว่าอย่างนั้นนะฮะ มิสบวก เค บวก สองเจ็ด นะครับ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนสาม สองพันยี่สิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยสามสิบ บวกลบครับผมนะฮะ พ่อคือมอนเต้มาเล็ก เจ็ดสองทับเจ็ดเก้า พี่น้องครับนะฮะ แม่ก็คือ เอส เอส ห้าเก้าแปด ราคาเหมาครับผม สามตัวที่ผมแนะนำมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะ สาวสองตัว แล้วก็ท้องหนึ่งตัวนะฮะ ราคาเหมายกไปเลยนะครับ สามตัวนี้นะฮะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับผม ถัวเฉลี่ยตกตัวละ ห้าหมื่น บาท ราคาเดียวกับลูกผสมเลยนะครับ ท่านที่อยากได้พันธุ์แท้เลือดร้อย ไปพัฒนาเอานะ อยากได้แบบไหนก็ใส่ไปพัฒนาไปบีดไปนะครับ นี่คือราคาเหมาสามตัวแรกครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท พิกัดฉะเชิงเทราครับผม เอาละครับ ทีนี้มาดู <coughs> พ่อพันธุ์นะครับ บาร์มันเลือดร้อยเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้เป็นราคาแยกนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นราคาแยก ผมแนะนำวัวก่อนเลยนะครับ มิสเตอร์บวก เค บวก สองหนึ่ง นะฮะ เราโลโก้ number คือหมายเลข ยี่สิบเอ็ด เป็นพันธุ์แท้นะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบ เดือน สี่ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบนะฮะ ตัวนี้เป็นลูกของ แอปเปิล เจ็ดห้า นะครับ เป็นลูกของมิสเตอร์แอปเปิลนะฮะ หมายเลข เจ็ดสิบห้า แม่คือ พี โอ เจ็ดสอง นะครับ ทีนี้มาดูรูปร่างลักษณะโครงสร้างนี่นี่นี่สูงสูงลอยลอยหน่วยก้านดีๆ ดูนะครับ อ่า นี่ฮะวัวอายุประมาณสองปีนะครับสองปีนิดๆนะฮะกำลังเริ่มตามเริ่มวนเริ่มเกาะตัวเมียแล้วเจ้าของวัวให้ข้อมูลมาแบบนั้นนะครับมาดูช่วงล่างหน่อยนะฮะไข่ดำเสมอเป๊ะเลยนะครับปลายลึงก็ดำคลิปก็ดำตัวนี้ โบทครบเครื่องครับผมเป็นบามั่นร้อย สีแดงพ่อพันธุ์ใช้คุมฝูงได้สบายสบายเลยนะฮะยังโตได้อีกนะครับไปอัดไป เลี้ยงดีๆเนี่ย ผมว่า ใหญ่เลยทีเดียวตัวนี้ มาฟังราคาขายครับผมนะราคาขายนะครับตัวนี้นะฮะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะฮะดูนะครับ ส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ บวกลบอายุประมาณสองปีนิดๆนะฮะ ดูนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์คุมฝูงนะฮะ เจ้าของวัวบอกว่าเริ่มหัดเกาะหัดปีนแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีพ่อพันธุ์ในฟาร์มเนี่ยหลายตัวนะครับตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ แสดงตัวสักเท่าไหร่นะเพราะว่ามีตัวใหญ่คุมเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับ เอาละครับพี่น้องชื่นชอบอยากจะได้เหมายกคอกสามตัวแสนห้าเลือดร้อยหรืออนาคตพ่อพันธุ์หล่อๆสูงๆยาวๆแบบนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทโทรเข้ามาตามเบอร์โทรที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ ตรงหน้าจอได้เลยหรือถ้าอยากจะไปดูไปชมตัวจริงก็สามารถแอดไลน์ขอ location ได้เลยนะครับ วัวอยู่ที่ฉะเชิงเทราครับผม เอาละครับพี่น้องครับวันนี้ก็เป็นคลิป เอฟ ซี ส่งมานะครับให้พูดจาภาษาวัวช่วย แนะนำวัวช่วยเปิดราคาให้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวคลิปนี้สวัสดีครับ